สวัสดีครับ นี่คือคลิปสั้นนะครับ M4 BB Gun ลำปาง SIG SAUER นะครับ P228 นะครับ ปืน blank gun หรือปืน blank firing gun นะครับ มีโลโก้ตาสมอสวยๆด้วยนะครับ Navy Seal นะครับ นี่คือศูนย์ด้านหลังนะครับ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้านะครับ เฟรมด้านขวาของปืนนะครับ ด้ามลาย checker สวยๆแบบนี้นะครับ ขนาดเท่ากับปืนจริงนะครับ มิติ1ต่อ1นะครับ สามารถลงซองปืนจริงได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ เฟรมบนอลูมิเนียม เฟรมล่างอลูมิเนียมนะครับ เป็นโลหะทั้งบนและล่างนะครับ เป็นโมเดลรุ่น SIG SAUER P228 Stainless นะครับ ราคาโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ เราให้ไป 8,500 บาทนะครับ จากปกติอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ ลดไป 1,000 ก็เอาไป 8,500 แล้วกันนะ จริงๆ มันจะต้องควรขายอยู่ที่ 8,900 แต่เราลดให้ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ อยู่ที่ 8,500 บาท แถมลูก 10 นัดนะครับ แถมลูก 10 นัด ลูกเป็นปลอกเงินและปลอกทอง เลือกได้ว่าเอาลูกปลอกเงินหรือลูกปลอกทองนะครับ แล้วก็กล่องจะได้แบบนี้เลยนะครับ ในกล่องก็จะมี 1 ปืนแมกกาซีนและได้กล่องสวยๆแบบนี้นะครับ อีก 1 กล่องป่ะ เรามายิงทดสอบกันครับป่ะทางนู้นครับ ไป <laughs> ตากล้องชน มาครับ เดี๋ยวเรามาดู recoil กันครับ มา เราจะทดสอบอยู่ประมาณ 8 นัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวปืนยิงโคตรดีนะฮะ 8,500 บาทแถมลูก 10 นัด จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นี้นะครับ ถ้าหลังวันที่ 31 ไปก็จะเป็น 9,500 บาทครับผม ขอบคุณครับ